Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เจ็ดสิบเจ็ด แมนชั่น เดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายใกล้สถานที่อำนวยความสะดวกอีกมากมาย เช่นร้านค้าร้านอาหารศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และแหล่งช้อปปิ้งต่างๆมากมายภายในห้องตกแต่งใหม่ทั้งหมด ขนาดพื้นที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เจ็ดสิบเจ็ด แมนชั่น โดยเริ่มต้นจากฝั่งตรงข้ามซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ ขับตรงไปบนถนนศรีนครินทร์ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร จากนั้นให้เบี่ยงซ้ายเพื่อใช้ช่องทางกลับรถ ขับต่อไปบนถนนศรีนครินทร์ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ขับต่อไปบนซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยอ่อนนุช ห้าสิบห้าทับหนึ่ง ขับตรงไปบนซอยอ่อนนุช ห้าสิบห้าทับหนึ่ง ประมาณ สองร้อยแปดสิบ เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.